โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง QuincyX นะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบ Untitled Boxing นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสไตล์ใหม่กันเลยดีกว่านะครับผม เป็นสไตล์ที่ชื่อว่า Supernova นะครับผมอยู่ในระดับ Legend นะครับผมเป็นหมัดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเราไปดู skill มันเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม มานะครับผมเราไปดูต่อยจริงกันเลยดีกว่านะครับผมมา นี่นะครับอุ้ยฝั่งตรงข้ามเขาก็ใช้หมัดนี้นะครับผมเป็นหมัด Supernova นะครับผม เรียกว่าเป็นหมัดที่โคตรจะโกงในตอนนี้นะครับผม มาเรา ค่อยๆต่อยไปเลยดีกว่านะครับผมค่อยไปชิว เรียกว่าหมัดมันก็ไวอยู่นะครับผมโล่ก็แข็งใช้ได้ก็หมัดระดับ Legend เลยนะครับผม จะไม่โหดก็จะแปลกๆไปหน่อยนี่เราสามารถพุ่งตามเข้าไปได้นะครับผม ถ้าเรากด skill ไปแล้วเรากดต่อเนื่องได้เลย ผมต้องเม้มหน่อยแล้ว เริ่มไม่ได้การแล้วไอ้หนุ่มคนนี้ชักจะเอาใหญ่แล้ว ไอ้หนุ่มคนนี้ชักจะเอาใหญ่แล้วไม่ธรรมดาแล้ว นี่นะครับผมก็มันก็จะหลบได้นะครับผมเราสามารถหลบได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อยเข้าไปเลย นี่เขาหลบได้นะครับผมโอ้โห ชิบหายแล้ว เรียกได้ว่าหมัดนี้เป็นหมัดที่ โกงสุดใน Legend แล้วตอนนี้ แล้วเขาก็ยังเพิ่มหมัด shiny เข้ามาอีกหมัดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวต่อยไปเลย สไตล์การหลบก็อาจจะคล้ายๆฮอกหน่อยนะครับผมที่มันจะไม่สามารถ พุ่งไปแดชไปข้างหลังได้นะครับผมมันจะเป็นการโยกหัวหลบ แทนฮึบอย่างนี้ครับ นี่เราต่อยโดนนะครับผม จริงๆถ้าต่อยโดนมันจะเหมือนจะรี stamina ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะต่อยให้ดูนะครับผม เมื่อกี้ใช้ ulti นะแต่เขาพลาดไปนะเพราะหมัดเราเร็ว แล้วหมัดเราเร็วจัดมันเลยเหมือนงู นี่นะครับผม ถามว่าระยะมันไกลไหมผมจะกดให้ดูนะครับผมเห็นเราอยู่ตรงนี้นะเราก็พุ่งไปต่อยเขาได้เลยนะครับผม เราก็ต่อยเขารัวๆได้เลย ไป สมมติเราต่อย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 ไปเรื่อยต่อยไป แล้วก็กด เดี๋ยวผมจะให้ดู ulti นะครับผมว่า ulti ของตัวนี้สไตล์นี้เป็นสไตล์ที่ ulti ก็เรียกได้ว่าก็แรงอยู่นะ เรียกว่าไม่ธรรมดาเลย นี่ผมขาด ulti เขานะครับผม เดี๋ยวผมต้องรอโอกาสได้ใช้ ulti ก่อน เหมือนเขาจะรอแชนตีผมใส่ผมนะครับผมต้องระวังตัวให้ดี ไม่งั้นจะโดนอันตีได้ ห้ามพลาด ถ้าเราโดนครั้งนี้เราอาจจะตายได้เลยนะครับผม ไปต่อยไป โดนเรียบร้อยมานี่นะครับผม จัด tier ก็จะอยู่ tier บนๆเลยวันนี้โหดแน่นอน การันตีเลยว่าเป็นหมัดใหม่ที่โหด แต่อาจจะสู้พวก หมัดที่มันต่อยเร็วๆไม่น่าได้นะครับผมแต่ก็อยู่ที่สไตล์คนเล่นด้วย ส่วนตัวผมแล้วผมชอบหมัดนี้ใช้ได้เลย หมัดนี้เอาไปสัก6เต็มไม่ดีให้สัก8เต็ม10เลยก็ได้หมัดนี้โหด นี่เราสามารถพุ่งไปต่อยเขาได้เลยนะครับผมไม่ว่าไกลยังไงเราต่อยไกลอยู่แล้ว แต่ก็สไตล์นี้มันก็อาจจะมีข้อเสียนะครับผมตรงที่หลอด stamina เรามันจะ ไม่เต็มนะครับผมมันจะมีเห็นปะมันจะมีกักไว้นะครับผม เราต่อยไปเลย แล้วเขาอยู่ไกลขนาดนี้เราพุ่งได้ไหมเราพุ่งได้แน่นอนครับแต่มันไม่ถึงแต่ก็ไกลใช้ได้ครับ แล้วหมัดนี้มีประโยชน์ นี่เราต่อยไปเลย นี่นะครับคานันติหมัดเร็วมากเลยนะครับผม บอกเลยว่าหมัดโคตรที่จะเร็ว เรียกได้ว่าเร็ว เร็วไม่แพ้โกดเลยครับผม เร็วพอๆกับหมัดโกดเลย ถ้าหมัดเร็วๆอีกหมัดหนึ่งก็จะเป็นหมัดแฮนโลนะครับผมที่หมัดที่เป็นความเร็วนะ นี่อันนี้เขาพลาดนะครับผม อันนี้เขากดพลาด เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับผมหมัด Supernova นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย คลิปใหม่มาทันทีแน่นอน แล้วเจอกันนะครับผม ไปแล้วครับ